สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณกันต่อ มากันที่ราศีมีนค่ะ ราศีมีน ในเดือนพฤษภานี้นะคะ มีคนมาแซวอาจารย์ว่าอัดคลิปที่วัดเหรอ มีเสียงสวดด้วย ข้างบ้านเขามีงานแต่ง <laughs> ก็จะมีเสียงนกร้อง มีเสียงพระสวดอะไรอย่างเงี้ย มีเสียงดนตรีเคล้าคอกันไปในระยะไกลๆ ไม่ได้ใกล้บ้านมากหรอกนะไกล แต่ว่าเสียงมันลอยอะประมาณนั้นนะ ฟินๆกันไปละกันฟังพระสวดไปด้วย ฟังอาจารย์ไปด้วยนะจ๊ะเรามาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณกัน สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ Welcome Welcome มาเมนเรามาดูกันว่า ในเดือนเนี้ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่เนี้ยไม่ตรงกับใครเลยก็ตามนะคะ เพราะว่ามันคือดวงทั่วๆไป โอเคไหมจ๊ะ เดี๋ยวอาจารย์เถิบมาหน่อยมองไม่เห็นไพ่ใช่ไหม อาจารย์กดกล้องลงหน่อยก็ได้นี่นา อาจารย์ไม่ได้ดูนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้กดกล้องลงมา อ่ะ โอเค ได้แค่นี้เดี๋ยวค่อยกดใหม่ อ่ะ มาดูไพ่ของคุณกันว่าในเดือนนี้การงานการเงินสถานการณ์รวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ โอเค รักตัวเองเป็นแบบนี้โอเคเลย รักตัวเองเป็นไพ่แบบนี้ มีนจ๋าไพ่ของคุณ7ถ้วย7ถ้วยในเรื่องของการทำงานค่ะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นงานใหม่ๆนะ บางคนอยากลาออกจากงาน ถ้าคุณตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ที่คุณรอคอย งานดีทีเดียว แต่ว่าถ้าคุณอยากทำอะไรก็ตาม ถ้าไม่ลงมือทำมัวแต่คิดวาดฝัน ว่ามันจะต้องดีอย่างงู้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่ว่าไม่ลงมือทำการประสบความสำเร็จก็คงจะยากยิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้อะไรก็ไขว่คว้าเอานะคะ ลงมือทำด้วยนะจ๊ะ อย่ามัวแต่วาดฝัน อย่ามัวแต่วาดวิมานในอากาศว่า ไปทำแบบนี้แล้วมันจะรวย ทำแบบนี้แล้วมันจะดี แต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยนะจ๊ะ การร่วมอาจารย์มองเห็นการร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือคนที่มีความแตกต่าง ถ้ามีคนมาชวน เป็นหุ้นส่วน partner ร่วมลงทุนอะไรก็ตาม อย่าทำเด็ดขาดนะจ๊ะ คุณต้องทำคนเดียว อย่าไปร่วมหุ้นร่วมทุนกับใคร นะจ๊ะ ไพ่ของคุณเนี่ยบางคนเนี่ยค่ะเป็นคนค่อนข้างจะโฟกัสกับตัวเองเป็นหลักรักตัวเองเป็นบอกเลยนะคุณเจอชีวิตที่เจ็บมาเยอะโดนมาแยะโดยที่ขณะที่คุณจะสามารถจะ balance ตัวเองได้สามารถดูแลตัวเองได้จริงๆมีใครหรือไม่มีใครชีวิตฉันก็สบายหาเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องอาศัยพึ่งพาใครไม่ต้องให้ใครเป็นผู้นำฉันนำตัวฉันเองได้ไม่ต้องให้ใครไม่ต้องแบบไม่ร้องขอความช่วยเหลือจากใครชีวิตคุณสบายแล้วค่ะ มี9เหรียญชีวิตมีความสุขสบายดีนะคะในบางคนถ้าทำงานราชการมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสของการถ้ารอการโยกย้ายมีโอกาสโยกย้าย และได้เพิ่มตำแหน่งด้วย แบบเขาเรียกว่าไปรับตำแหน่งใหม่อะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสเช่นนั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็อย่าเพิ่งเพ้อฝันมากเกินไปเพราะว่ามีคนที่เขา ก็อยากจะอะไรอะอยากจะย้ายเหมือนกันอะไรเงี้ยคู่แข่งมีเยอะทีเดียวให้รอหน่อยละกัน3เดือน6เดือน8นี้8เดือนนี้ก็มีเกณฑ์นะจ๊ะชีวิตเนี่ยไม่เอาเรื่องของความรักเลยเหรอมาที่เรื่องของความรัก มีคนคุยแหละมีคนมาคุยมีคนมาจีบมีคนเข้าหา รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเช่นมีคนมาแอบชอบเราแต่เขาไม่เผยตัวก็มีและคุณไปชอบเขาเขามีเจ้าของแล้วก็มี อารมณ์นั้นแต่ว่าแบบโสดนั่นแหละโสดคำพูดของคุณคือฉันโสดแต่ฉันแอบคุยกับคนนี้อยู่แต่คนที่ฉันแอบคุยน่ะมันมีเจ้าของหรือตัวคุณเองมีเจ้าของก็ได้อารมณ์นี้แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณคุยกับคนมีเจ้าของแล้วเขาก็จะรักคุณจริงอ่ะไม่นะไม่อย่าวาดฝันอย่าวาดวิมานในอากาศอย่าเพ้อฝันมากเกินไปให้ยืนหยัดอยู่ในความเป็นจริงถ้าเขามาบอกว่าเขามีครอบครัวแล้วเขาอยู่กันเพราะความจำเป็นเขาอยากเลือกเราเขาโกหก <laughs> โอเคป่ะ ขอดู7ถ้วยของคุณหน่อยแต่คนเขาหาเยอะแหละแต่เราไม่สนใจเอง เราเป็นคนที่รักตัวเองเป็นนะหาความสุขคือคุณเนี่ยนะสถานการณ์ของคุณเนี่ยคุณอยู่ได้ตัวเองได้อะใช่จะรักฉันไม่รักฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็อยู่ได้ นะคะความนี่ไงความคิดของคุณ7ถ้วยของคุณกับเดอะเดทมาแบบเนี้ยคือถ้าคุณไปรัก ระวังมีเกณฑ์ไปรักกับพวกทหารตำรวจราชการความรักนี้ไม่ดีค่ะเขามีคนของเขาอยู่แล้วไหมถ้าคุณไปแอบรักเขา คุณไปแอบรักเขาหรือเขาแอบรักคุณหรือต่างคนต่างชอบกันแต่ให้ระวังว่าเขา อาจจะมีเน็ต เขาไม่ได้มีใจขนาดนั้น Two of Cup นั่นไง Two of Cup Love Love การตัดสินใจค่ะคุณควรจะตัดสินใจ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีความสัมพันธ์ของคุณที่รู้สึกถึงการไม่เติมเต็มความสัมพันธ์ไม่ดีแต่ก็อยากมีกันไว้ตัดไม่ได้ถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่ควรจะตัดใจดาบแต่ชักขึ้นมาแล้วล่ะควรจะตัดใจถ้าในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนควรตัดอกตัดใจซะเถอะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้ไม่มีอยู่จริงคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีตุลราศีพิจิก เมถุน สิงห์ เมษ ลมเมถุนตุลกุมค่ะโอเคไหมอ่ะไปต่อสิคนที่คุณรัก คนที่คุณรักซึ่งเป็นใครอ่ะคนที่คุณรักคนที่คุณมีประเด็นด้วยมีปัญหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราชอบคนนี้อาจารย์หนูชอบคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เรามาดูกันว่าคนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นไงคะ ระวังโดนขายฝันด้วยนะมีคนอาจจะมาขายฝันคุณแล้วคุณไปขายฝันเขาก็ได้ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้เช่นเดียวกันรักที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนรักที่มีคู่แข่งรักที่นั่นไงมีคนแทงข้างหลังคุณแหละ ถ้าเขาพูดอะไรต่อคุณนั้นเป็นคำพูดจริงๆอ่ะไม่ได้ต้องดูในคำพูดของคนค่ะคนเรานะพูดอะไรพูดได้แต่ในความเป็นจริงการแสดงออกหรือการกระทำมีอยู่จริงไหมเขาบอกเขารักคุณและสิ่งที่เขาทำคืออะไรดูด้วยนะจ๊ะเหมือนไพ่ใบนี้จะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งแล้วแต่อยากมีเขาไว้ซึ่งมีไว้เพื่ออะไรเพื่อความเจ็บเพื่อความทุกข์หรือเพื่ออะไรถามตัวคุณดูค่ะ ชีวิตเขาเหรอชีวิตเขาค่อนข้างจะเงียบนิ่งและมีคนในความสัมพันธ์เยอะเขาอาจจะไม่ค่อยซื่อสัตย์ต่อคุณก็ได้นะ ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้เพราะว่าเป็น7ดาบ7ดาบคือการแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคไหม เดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึงอัดคลิปอยู่ อ่ะขอโทษทีค่ะพอดีสายมันเข้ามา ดูนี่กันมาดูกันซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะเขาคิดยังไงกับคุณมีน9ถ้วยโอ้ยเขามีคนในความสัมพันธ์แหละ รัก The Lover ใช่ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไปตามใจที่เขาปรารถนาตัวเลือกเขาเยอะเขามีความสุขลอยตัวเหนือปัญหาไม่ดราม่ากับใครโอเคไหมจ๊ะ อ่ะ ไปดูกันที่ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขามีน ระวังมีปัญหาหรือมีเรื่องขัดแย้งกับคนมีสีด้วยคนมีสีคนในเครื่องแบบคนในเครื่องแบบคนมีสีคนมีอำนาจทำให้เรากัดกุ้มใจ เขาคุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคุณเป็นคนที่เขาก็ชอบ ถามว่าเขาชอบไหมคนที่พรหมลิขิตให้มาเจอกันแต่การชอบของเขาเขามีคนเก่าอยู่แล้วไปไปกลับกลับค่ะเป็นอะไรไม่รู้ไม่มีสถานะจ้ะกักกักไว้ อ่ะมาดูกันว่า เขาต้องการอะไรจากคุณคะ ความต้องการของเขา เขาต้องการอะไรเขาโกหกอะไรคุณเนี่ยไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะคนแอบย่องย่องทำอะไรลับหลัง ลับลับล่อล่อทำอะไรไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้น เขาอยากได้อะไรเขาไม่ได้อยากได้อะไรหรอกเขาก็ลองคุณอาจจะเป็นตัวเลือกเป็นช้อยของเขาก็ได้นะเพราะว่าเขาน่าจะมีตัวจริงอยู่แล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นคนที่เขายังไม่เลือกด้วยซ้ำยังไม่ได้ชัดเจนด้วยซ้ำ ถ้าเขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ฝากบอกได้อยากฝากบอกอะไรก็รักก็แหละก็ชอบไหมก็ชอบรู้สึกดีๆแต่ว่าเขาก็ชัดเจนในความสัมพันธ์นะบางทีก็อยากอยู่บางทีก็อยากไปเอางี้คนคนนี้เป็น The Emperor เพราะฉะนั้นเขาอยากทำอะไรก็ทำค่ะอะไรที่เขาสบายใจเขาทำอะไรที่เขาไม่สบายใจเขาไม่ทำโอเคไหมนะ อ่ะ แล้วคุณล่ะอยากฝากบอกอะไรเขาคะ คุณก็ไม่แคร์เหมือนกันคุณอยากเริ่มต้นใหม่แล้วคุณบอกว่าบางครั้งคุณทนอยู่ในสถานการณ์นี้นานมากคุณเลยไม่อยากทนแต่คุณบอกว่าคุณรักเขาแต่คุณก็มีคนมาจีบเยอะรักดีก็ไปต่อรักไม่ดีคุณก็จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณเองโดยไม่แคร์ใครเหมือนกันรักตัวเองเป็นแล้วตื่นรู้ตื่นรู้เพราะคุณอาจจะโดนอะไรซ้ำๆเดิมๆมาบ่อยๆโอเคไหมจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ